นี่ครับห่วงยางอยู่ แน่พบหรอ
แจ้งมา
เจ้าเลย
แจ้งมากกับหูว่าอยู่แต่ว่ามันบ่มีเงินอีหลีเงินบ่พออีหลี
ต้องจับดูนะครับ ต้องจับดูนะพี่แต่เขาของลูกค้าสองเจ้าแล้วเนี่ย
ว่าเหรอคะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับพี่
ไม่ได้แล้วเอาเงินผมไปด้วย100
นะ
เอาของผมไป100เนี่ย
เนี่ยเอากับลูกค้าเป็น101แล้วเอากี่
ตามบัตร
มันไม่มีเงินจริงๆครับเงินไม่พอ
101 ยังเขาไม่ให้ทำอย่างนี้นะ
มันไม่พอ
แล้ว
แต่
ค่ายา
เมื่อกี้บอก
เขาไม่ทำไม่ได้เลย
โทรศัพท์ก็โทรศัพท์หนูเหรอคะ
ขาด100แล้วเห็นไปขอตั้งหลายคน
ไปขอหลายๆชั้นแล้วนะครับ
100ก็ไม่จบสักที
มันไม่ได้นะครับ
จะจับแล้วจับแล้ว
ไม่จับผมเอาเงินคืนไม่งั้นผมฟ้อง
ครับผม
ไม่คืนผมฟ้องเอาดิ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ผมไม่ยอมเหมือนกันผมไม่ยอมเหมือนกันผมลงอินเทอร์เน็ต
เอาคุณเขาคืนนะครับ
ไม่ได้
เชิญออกด้านนอกนะครับเชิญออกด้านนอกไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ต้องคืนก่อนแล้วไม่รู้หลายร้าน
เชิญออกด้านนอกนะครับ